สวัสดีครับ FC ทุกท่านในช่องภูผาชัยชาแนลชัยชาแนลผมทองจอมซ่านะครับ
มือตัดไปมือตัดไป
แข็งหมดแล้วค่ะ
แอคแอคแอคท่าแอคท่าสอง
บอกให้ทาน
ลุง
เดินรอบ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 
ลุง
เขย่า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 
ดูหน้าเลย
จับหมวกหน่อยจับหมวกหน่อย
โอ้ย
พี่หมอนพี่หมอน
ลมโชยมา
ยาอะไรก็เอาไม่อยู่แล้ว
ใจมันรักใจมันรัก
ลูกหลานเขา
โอ้โห อย่าบอกใครเชียว
ยอดยอดเจ้าสวัสดีขอบคุณนะคะอย่าพูดอะไรนะคะขอบคุณหัวใจบวก
โจ้
เอา
แหว่งแล้วแม่สมอนแหว่งแล้วแหว่งถึงตรงกลางจะหยอบเลยอ่ะ
เอาโพดโพดโพด
พี่หมอน
ใจเนี่ย
แงนมองเมฆฝนบนฟ้า
เวลาโพดจะปีนแบตเตอรี่ไว้น้ำ
ลมโชยมา พาพัดไทย
โอ้ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยว กินข้าวเมื่อกี้ลืมกินยา
ยาเอาไม่อยู่แล้ว วันนี้เสือไม่อยู่ด้วยแล้วเขาจะพากลับบ้านเนี่ย
ไงเมื่อกี้เห็นแกเขย่าขวดอยู่
เอาละเอาละ
เอา
เอาละ
พอแล้วพรุ่งนี้ตัดใหม่พอแล้วพอแล้วแบตหมด
ลุงบอกว่าพรุ่งนี้เดี๋ยว
แต่พี่หมอนก็เป็นอย่างนี้จริงๆให้จริงๆไม่ได้แกล้งนะ
เอาทากลางเลยวะ
สนุกค่ะ
ลุงบอกพรุ่งนี้
เดี๋ยวมันเข้าอยู่เลย
แหวกครึ่งแหวกแต่ว่าสวยแล้ว
เออแล้วของ
สวยแล้วบอก
สวยพรุ่งนี้ก็เอาอีกรอบ
แหวกครึ่ง
ไม่
ลุงพัน
ถ้าเกิดพี่สมร
แต่ท้ายทอยถึงกลางหัวเลยนะ
เกิดว่าคุณยายไม่มาวันพรุ่งนี้ล่ะทำยังไงสะ
ไม่สวยแล้วแต่ว่าหมายถึงว่าถ้าอยากให้มันสวยกว่านี้ก็จะ
อ๋อ ตัดไปเครื่องเครื่องกลางๆไม่ได้นะ
อ๋องามอยู่
ไม่เอานะ คนละเครื่องทางนะ
เอาเขามีโครงการไอ้
คนละครึ่งไงลุงพันธุ์ อยากได้ทั้งหมดนะ เขาจะไม่เอาครึ่งนึง
ร้ายจริงๆไทย
มันพอกระเทิน
โอ้โห
เขาจะเอาทั้งหมดเลย รู้ไหม
โอ้โห เขาล้มคมคายพูดจาเนาะหวานจริง
65พี่น้อง
65ไม่เกี่ยงนะ
เออ
เฮ้ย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 
คุณยายอายุ65
วัตถุวัตถุวัตถุ
วัตถุโบราณอย่าพูดวัตถุโบราณก็ไม่เกี่ยงใช้งานทำงานเนี่ยไม่เกี่ยงใครเลย
เรื่องทำงานนี่ไม่ต้องบอก
โอ้
อ้าวคุณได้ดัดเหล็กเหมือนฉันไหมล่ะ
ไม่ได้
ๆเดี๋ยวก็ดูมาไทยนะ เดี๋ยวก็ดูนะ ไม่สนใจแล้ว พี่อนุวัฒน์ขนาดยืนเสียงยังโพสท่าคิดดู
ทำได้ไหมล่ะ ได้ ตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วรู้ไหม
หาคน
ไอ้ลูกค้าหายแล้วลูกค้าหายแล้ว
ลุงถ่ายคลิปให้ด้วยได้สอง
ไม่ได้ห่วงหัวเขาจะตัดเสร็จ เจ้า
อันที่จริงเนี่ย
เจ้าไม่ห่วงลูกค้าเลยนะ
ไปตามลูกค้า
คุณ
ยังไม่จ่ายตังค์
ค่อยถามก็ตกลงกันแล้ว
จะไม่จ่าย
ค่อยถามเจ้าว่าตัดผมได้ไหมทันทีพะนะ ค่อยอุตส่าห์
บอกนี่ปี
อย่าทำให้ค่อยงอนสิ
โอ้แต่รอได้จะตัดไป
เวลานั้นเราก็รักกันมีหลายรูปแบบนะ
ไปไม่ได้นะ
มีหลายรูปแบบนะที่มาอยู่ด้วยกัน
อุตส่าห์ตั้งอกตั้งใจ
หนึ่งสอง
สงสัยจะเที่ยงคืน
นี่
พะนะ
เอาลูกค้าเป็นที่เกาะไปแล้ว
พึ่งพาอาศัยเราอีก
นี่
อย่าสุยเป็นเด็ดขาดนะไม่ได้
สวยคืออะไร
คุยก็ติดกันเลย
อย่าสุยค่อยเลย มันทรมานใจชายรู้ไหม เพราะยังไม่เคยผ่านมือผู้ชายมาเลย
คุณน้ำอ้อยวันนี้ลุงนอนจำปาดงเหรอคะ
18
ไม่รู้เหมือนกันนะคะคุณอ้อย แต่เมื่อกี้ลุงกินข้าวเสร็จแล้วก็นั่งคุยอยู่กับ
ไอ้หัวเราจะขี้
ค่ะคุณพิยา ขอบคุณมากค่ะพี่รัต
เดี๋ยว ผมหัวเราะผมไม่ลืม
ค่ะ พี่สัญชนีหัวเราะคุณรัชนกกดแล้วจ้าขอบคุณนะคะคุณแนนขอบคุณคุณรัชนกหัวใจบวกนะคะ
ตกลง8 นาทีแล้วก็ยังไม่เสร็จนะ
ขอบคุณค่ะคุณพิทยา
ปกติทั้งคืนไม่ได้เป็นนาทีนะ
โอ้ยเจ้าก็
ถ้าเต้น
เลยเหรอ
ว้ายถ้าตัดแล้วโพสตัดแล้วโพสแบบนี้สงสัย แจ้งโคโลในนี้ จะบอกใคร
ขายของขายของ
ขอดูหน่อยนะ
0927947526 นะครับพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นครีม เจลล้างหน้า เจลอาบน้ำเซรั่ม ซีบัคทอนพัดเบต้ากูแคนแล้วก็พีพีคอฟฟี่ครับพี่น้อง อย่าเปิดไฟไฟมันสิเบิร์ด พีพีคอฟฟี่พี่น้อง
หัวไฟหมด
0927947526 ครับพี่น้อง สั่งในนามยูทูบเบอร์ทุกช่อง
แล้วเราบอลนี่
ยัง
เขาพักโฆษณาเมื่อกี้โพสต์ไปแล้ว
โอ้ยดูดู
มาเร็วๆไฟมันจะเปิดก่อน
0927947526บอก
ใช่แล้วครับ
โอ้ยเขาจะคิวได้วะ
เอ้ยอย่าบอกใครเชียว
ป้าแตนไปไหนไม่เห็นเลย
เอาต่อ
อ๋อนี่ที่แอดนะคะแอดก็ไม่เห็นป้าแตน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังลืมนะ ชาไม่ได้พีชลูตินแซดเลีย แล้วก็ยาสีฟันเจนเฮิร์บของพี่ของน้องก็เบอร์เก่าเบอร์เดิมครับ 0927947526 เออ
927947526
ครับ
ต่อครับต่อครับแบตซีเบิร์ดครับ
ส่วนกาแฟนะครับหนึ่งกล่องมีอยู่10 ซอง เออ
โอ้นี่ใครเนี่ย โก้เหรอ
คนไหนบอกว่าจะต่อไม่ใช่เหรอ
ใต้บ่
โอเค
ใต้
แล้ว
แล้วจ่ายเงินเพิ่มไหมคะนี่ชั่วโมงนี้นะคะ
ครับด้วยความยินดี
ชั่วโมงเดียวชั่วโมงเดียวทำไมนี่มาหลายชั่วโมงแล้วคุณต้องเพิ่มเงินนะคะ
มันยังไม่ถึงชั่วโมงเลย
คือไม่ดูสัญญาณแล้วนี่ที่แรกว่าจะเอาแค่ชั่วคราวนะ ไม่ได้แล้วต้องค้างคืนเสีย
ก็คือคุณต้องจ่ายอีกเท่าหนึ่งนะคะ
อ่ะเอาเลย ในหนึ่งซองมี15 กรัมพี่น้อง
เจ้ากะลีลาก็ตัดผมเถอะ
เอามาเอาพี่เจ้าโพดจะไม่เกรงใจค่อยเลยค่อยนั่งโจโก้อยู่เจ้าแอกเอาแอกเอาเลยนะมาเลยเร็ว
เห็นไหมคิดว่าจะเดินทำอะไรเดินวนอยู่นานนานนาน
โอ้ยไล่หูไล่ตากับคุณยายสมอนเลย
ดูลุงดูลุงนั่งหัวเราะนะคะ FC ชอบใจดู
ต่อโค้ดเข้าไป
ถ้าคุณขาดชั้นบันไดคุณจะรู้สึก
นี่ รู้สึกสบายใจ
ค่อยรอวันนั้นมานานแล้ว
ตาสบายชอบชอบ
อ้าวเนี่ยอย่างน้องบานี่เลยคนไม่มั่นใจเสียแล้ว เอาสิพอสำนี่แล้ววะ
กลายเป็นคุณยายไปพุทธนาถไปแล้ว
วรนาถวรนาถ
ยายวรนาถไปแล้ว
ดีนะลุงพันธุ์ระวังเขาเอาถ่ายทอดตะขาบเข้าปากลุงพันธุ์นะ
อาศูนย์
อ้าว
เขาว่าเขาเป็นอสูรอีกนั่น
นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาถ่ายคลิปกันต่อนะคาดว่าพรุ่งนี้น่าจะเสร็จนะ
ไม่ได้ตัดไม่ได้ตัด
โอ้โห
ไม่ต้องเอาไว้ครับหูนะ
โอ้เหลือไว้เนี่ยเอาไว้ให้คุณลุงถามนะได้ยินบ่หูนะ
อ๋อเหรอคะพอดีแอดไม่ได้ดูอะไรเลยนะ FC มาวันนี้ก็ช่วยกัน
ว้ายเสียงแบตเตอรี่ในปานเสียงรถไถเด้อเอ้ย
ตีแบบ